Letter for Mister Julio.
Thanks. Hmm. Code red. You forgot your tip.
That's all right.
I insist. On the table by the bathroom.
Huh?
ภารกิจนี้ก็จะต่อเนื่องจากภารกิจที่แล้วเลยนะครับ โดยไดอาน่าจะให้ข้อมูลมาว่า เราต้องไปสังหารหัวหน้าแก๊งบลูคลอที่งานแต่งของลูกสาวเขานะครับ และอีกเป้าหมายหนึ่งก็คือเจ้าบ่าว ซึ่งตัวเจ้าบ่าวเองเนี่ยก็คือลูกชายของหัวหน้าแก๊งเดอะเกเตอร์ที่เราเพิ่งไปสังหารในภารกิจที่แล้วนะครับ และตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับ ทีงั้นแล้วก็มาพูดถึง Intel อันแรกเลยนะครับ Intel อันแรกนะครับ เขาให้ข้อมูลมาว่าการใช้ปืนด้านนอกเนี่ยจะไม่ส่งผลอะไรนะครับ เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่สามารถใช้ปืนได้ ยิงก็ได้ นี่ไง ได้ และ Intel อันที่สองนะครับ เขาบอกว่าในแถบพื้นที่เนี่ย ในแม่น้ำเนี่ยจะมีจระเข้ครับ เป็นแหล่งที่อยู่ของจระเข้เลย ซึ่งถ้าตกลงไปนี่ก็ แต่หายนะนะฮะ ไปไหนละ นู่นไงเออ เพื่อนจระเข้มา ไป และ Intel ที่สามนะครับ เขาบอกว่าบาทหลวงจะมาสั่นระฆังนี้นะครับ ก็ต่อเมื่อพิธีการแต่งงานจะเริ่มขึ้นนะครับ และ Intel อันต่อไปนะครับ เขาบอกว่าศพพี่ชายของพ่อเจ้าสาวนะครับ ถูกฝังอยู่ในสุสานของครอบครัวนะครับของตระกูล ตรงนี้เลย อ้าว อ๋อ ลงไปนึกว่าขึ้นไม่ได้ อ้าว <laughs> ฮาคิ ใช้ฮาคิได้เนี่ยเจ็ดสิบเจ็ด นี่ไงฮาคิไงและ Intel สุดท้ายนะครับ เจ้าบ่าวเนี่ยไม่สามารถห้ามใจที่จะลองชิมเค้กนี้ได้นะครับผม อืม รสชาติเหมือนไก่ และข้อมูล Intel ก็จะมีประมาณนี้นะครับ จะมีแค่ ห้า อย่าง ในส่วนต่อไปก็จะเป็นเรื่องของอาวุธปืนนะครับ ซึ่งอาวุธปืนอันแรกจะเป็นปืนนี้เลย Six Shooter นี่ โอ้อย่างเท่อะ ซึ่งจะ ได้จากเป้าหมายหลักของเรานะครับ ที่เป็นเจ้าบ่าว อ้าวปืน <laughs> ไม่มีอะไรเกิดขึ้น และอาวุธต่อไปครับ ก็คือ shotgun เจ้าเดิมนะ ซึ่งได้จากกาดพวกนี้ เป็นปืนที่กาดจะใช้นะในภารกิจนี้ จะไม่ใช้ปืนพก และอาวุธต่อไปนะครับ คือ Elephant Rifle <laughs> เป็นปืน sniper นะครับ ของภารกิจนี้ นี่โคตรเท่ อุ้ยแต่งงานกันแล้ว โอ้โห ฉาก love scene ว้าวโคตรเท่ ในทางด้านของอาวุธก็จะมีประมาณนี้นะครับ ในส่วนต่อไปก็จะเป็นเรื่องของชุดที่เราสามารถใส่ได้ในภารกิจนี้นะครับ ไปกันเลย เริ่มจากชุดแรกนะครับ ก็คือชุดสูทของ Agent สี่เจ็ดนี่เอง ซึ่งชุดนี้ก็สามารถเข้างานได้ครับ แต่ว่าจะเป็นเฉพาะด้านนอกเท่านั้น เราไม่สามารถใส่ชุดนี้เข้าไปด้านในได้นะครับ และชุดต่อไปก็คือชุดแขกนะครับ แขกที่มางานนี่ ซึ่งชุดนี้ก็สามารถเข้ามาด้านนอกงานแล้วก็เข้าในบ้านได้นะครับ ซึ่งจะพิเศษหน่อยตรงที่เราสามารถถือปืนได้ข้างนอกนะครับ ถือปืนข้างนอกได้ แต่ว่าจะไม่สามารถถือปืนเข้าไปข้างในได้นะครับ ห้ามยิงกันข้างในนะครับ เฉพาะแขกเท่านั้น และชุดต่อไปนะครับ ที่ถือว่าเป็นชุดที่ดีที่สุดในภารกิจนี้นะครับ ก็คือชุดสมาชิกชาวแก๊งนี่นะครับ หนุ่มแว่นดำ นี่ชุดนี้สามารถเข้าถึงได้ทุกพื้นที่เลยนะครับ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องอะไรเลย และชุดต่อไปที่ดีรองลงมานะครับ ก็คือคนนี้เลย ชุดบาทหลวงนั่นเอง ซึ่งสามารถเข้าได้ทุกพื้นที่นะครับ แต่ว่าจะยกเว้นชั้นสองของบ้านหลังนี้นะฮะ นี่ แล้วก็ชุดนี้สามารถทำพิธีแต่งงานได้ด้วยนะครับ ไปสวมรอยเป็นบาทหลวงแทน <laughs> ไปขี้ระแวงนะบาทหลวง <laughs> และชุดสุดท้ายนะครับ ก็คือชุดบริกรนี่เอง อุ้ย ชุดเด็กเสิร์ฟนะฮะ ชุดนี้สามารถเข้าถึงได้แค่เฉพาะบริเวณครัวแล้วก็ชั้นหนึ่งของบ้านหลังนี้นะครับ <laughs> มาทำอะไรกันตรงนี้นะฮะ ไม่อะไร เรียนเงินเหรอ เว้ย ทำอะไรกัน <laughs> แล้วถอดเสื้อมาทำไม เอาชุดมาทำไม เอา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  โอ้โห แต่ละคน แหม มีส่งยิ้มให้ แหม อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ส่งยิ้มให้ทำไม <laughs> มาขำใส่อีก ขำเหรอตัวเอง ขำเหรอตัวเอง ไม่เอาหน้า ไม่เอานะตัวเอง บอกว่าไม่เอาไง ฮะ ฮะ บอกว่าไม่เอาไง บอกว่าไม่เอาไง โอ๊ย ขอโทษ เอา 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 โอเคครับ สำหรับข้อมูลในภารกิจนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ คลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงนะครับ เพราะข้อมูลมันไม่ได้เยอะมากมายอะไร สำหรับใครถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ